คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อ่านแถลงการคัดค้านการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีกลุ่มอาจารย์ 32 คนร่วมลงชื่อโดยชี้แจงจุดยืนนะคะว่ากระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลักนิติรัฐเนื่องจากทำอย่างเร่งรีบทั้งๆที่ควรรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนและระบุด้วยว่าร่างกฎหมายในมาตรา 3 ยังไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญเพราะว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมจนเนื้อหาผิดไปจากหลักการเดิมจึงต้องการให้สส สว และรัฐบาลทบทวนและพิจารณาด้วยความระมัดระวัง ด้านกลุ่มสภานักศึกษาและองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อให้ได้10,000 ชื่อเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและในวันพรุ่งนี้จะมีการรวมตัวของศิษย์เก่าจัดกิจกรรมเดินขบวนจากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปยังรัฐสภาเพื่อยื่นแถลงการถึงวุฒิสภาให้รักษาสัจจะความร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเช่นเดียวกับวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ที่จะเป็นการแสดงพลังของนักศึกษาเดินขบวนไปยังรัฐสภาค่ะ
มีความคิดเห็นว่าพลังนักศึกษาเองเป็นพลังที่บริสุทธิ์แล้วก็ไม่ควรตกเป็นเครื่องมือของใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ส่วนกลุ่มสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย 2556 หรือว่าสปท.ที่มีกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์กลุ่มกรีนและกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเป็นเครือข่ายก็คัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งเช่นกันเพราะห่วงประเด็นการนิรโทษคดีทุจริตที่ขัดอนุสัญญาสากลที่ไทยเป็นภาคีแต่เมื่อถูกถามถึงจุดยืนของสปท.กับการนิรโทษให้คณะรัฐประหารศาสตราจารย์บรรเจิดสิงคเนติคณบดีคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้ากล่าวว่าไม่มีความเห็นในประเด็นนี้
ความหมายอะไรล่ะเพราะว่า ประชาชนได้แสดงพลังความเห็นในเรื่องนี้ชัดเจนมากสบทไม่จำเป็นต้องมี position ในเรื่องนี้ครับ
ส่วนความเห็นที่ว่าสปท.เห็นว่าสิ่งใดเป็นปัญหามากกว่ากันระหว่างการนิรโทษคดีคอร์รัปชันกับคดีฆ่าคนศาสตราจารย์บรรเจิดกล่าวว่าโดยหลักการแล้วจะต้องนิรโทษเหตุทางการเมืองและไม่นิรโทษการคอร์รัปชันแต่เมื่อถูกถามว่าสปท.จะยอมรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษเฉพาะประชาชนไม่รวมแกนนำผู้สั่งการและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่ศาสตราจารย์บรรเจิดก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้และบอกว่าเป็นเรื่องที่สังคมต้องถกเถียงกันต่อไปค่ะ ด้านสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส.นะคะซึ่งก็มีสมาชิกกว่า 45 องค์กรก็มีมติคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกับเครือข่ายภาคประชาชนโดยส่งหนังสือไปยังสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.เพื่อเรียกร้องให้คว่ำร่างกฎหมายนี้เนื่องจากเป็นกฎหมายล้างผิดให้แก่ผู้สั่งฆ่าประชาชนทั้งในสถานการณ์ภาคใต้และการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมา รวมทั้งยังล้างผิดให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ
แต่ประชาชน ต้องร่วมเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปประเทศชาติ ให้เป็นไปตามหลักจริยธรรม หลักนิติธรรม และหลักนิติรัฐ จึงขอให้องค์กรสมาชิก และสมาชิกในสังกัด ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการชุมนุมได้อย่างเต็มที่ เพื่อร่วมกันหยุด กฎหมายอัปยศอย่างถึงที่สุด หากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ยังคงเดินหน้านิรโทษกรรม ให้แก่คนผิดต่อไป โดยไม่ยอมรับฟังสรส.สรส.จะร่วมกันกำหนดที่มาตรการที่เข้มข้นต่อไป
ด้านที่ปรึกษาสรสยังย้ำอีกนะคะว่าสรสไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมทุกกรณีเพราะไม่ใช่แนวทางการปรองดองที่แท้จริง
ที่มันมีการพูดกันในขณะนี้แล้วก็ร่างพรบที่ผ่านไปเนี่ยคิดว่าโดยเฉพาะจุดยืนของสรสผมคิดว่าเราไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรมทุกฉบับ เพราะผมคิดว่าในแง่ของคนผิด ไม่ว่าจะคนโกงก็ดีคนสั่งฆ่าประชาชนก็ดีไม่ว่าเหตุการณ์ไหนผมคิดว่าสมควรที่ต้องถูกลงโทษหรือต้องเข้าสู่กระบวนการไม่ใช่ว่า สั่งฆ่าใครแล้วแล้วก็ ลอยนวลแล้วออกมาโทษนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีเหลืองเสื้อสีแดงผมว่าคนที่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปเข่นฆ่าประชาชน ถ้าคุณเห็นว่าเขาก็ทำผิดคุณก็มีกลไกมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่เขาก็ดำเนินการไปตามกระบวนการของมันคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าประชาชน
โดยหากรัฐบาลไม่รับข้อร้องเรียกร้องนะคะสรสก็จะกำหนดท่าทีที่เข้มข้นอีกครั้งโดยจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนอย่างการตัดน้ำตัดไฟยกเว้นรัฐบาลจะสร้างเงื่อนไขให้ทางสรสจนไม่สามารถ ทนได้นะคะรวมทั้งยังเชิญชวนให้สมาชิกสรสหยุดงานเพื่อชาติ1วันในวันพรุ่งนี้เพื่อร่วมเคลื่อนไหวกับเครือข่ายภาคประชาชนที่เวทีสี่แยกอุรุพงษ์และเชิญชวนให้ที่ทำการรัฐวิสาหกิจทุกแห่งขึ้นป้ายขนาดใหญ่แสดงจุดยืนดังกล่าวด้วยค่ะ ขณะที่ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าศอรสนะคะก็สั่งเจ้าหน้าที่จับตาการเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่จะยกระดับการชุมนุมและเตรียมเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้โดยการข่าวรายงานว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลและรัฐสภาซึ่งก็เป็นพื้นที่ตามประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงและศอรสสั่งห้ามเข้าจึงขอให้ผู้ชุมนุมยึดหลักกฎหมายและชุมนุมอย่างสงบขณะที่เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเปิดเผยว่าการชุมนุมหลังจากนี้จะยกระดับเป็นการขับไล่รัฐบาลชุดปัจจุบันค่ะ